สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI Channel ก็มีเคล็ดลับฮวงจุ้ยบ้านๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะตามหลักของฮวงจุ้ยตู้เย็นมีผลกระทบต่อคนในบ้านด้วยเช่นกันค่ะ จึงจำเป็นต้องใส่ใจตำแหน่งการจัดวางและการรักษาความสะอาด เพราะหากละเลยอาจขัดขวางโชคลาภและอาจทำให้ครอบครัวขัดแย้งมีปัญหาได้ โดยปกติควรวางตู้เย็นไว้ในห้องครัว เนื่องจากถ้ายึดตามหลักฮวงจุ้ย ตู้เย็นถือเป็นธาตุโลหะหรือธาตุทอง และในห้องครัวมีธาตุไฟ ดังนั้นควรวางตู้เย็นไว้ในห้องครัว จึงถือว่าเป็นสมดุล โดยตำแหน่งการวางตู้เย็นที่ถูกหลักฮวงจุ้ย มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ไม่ควรวางตู้เย็นไว้ใกล้เตาไฟ ตามตำราฮวงจุ้ย กล่าวว่าตู้เย็นเป็นธาตุทอง ส่วนเตาไฟเป็นธาตุไฟ การวางสิ่งของนี้ไว้ติดกัน หรือตรงข้ามกัน ทำให้เกิดสภาพพิฆาต ทำให้คนในบ้านมีเหตุต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปากเสียงและขาดความสามัคคีกัน หากมีพื้นที่จำกัด จำเป็นต้องวางใกล้กัน ควรหาสิ่งที่เป็นธาตุดินเข้ามาแก้ไข เช่นนำแจกันเซรามิก หรือก้อนหินสวยๆ มาวางประดับตกแต่ง ข้อที่สอง ควรวางตู้เย็นเยื้องกับประตูห้องครัว เชื่อว่าหลายบ้านคงเลือกตำแหน่งวางตู้เย็นในห้องครัว เพื่อสะดวกต่อการหยิบจับอาหารใช่ไหมคะ แต่ควรหลีกเลี่ยงการวางตรงตำแหน่งกับประตูพอดี เนื่องจากจะทำให้พลังชีพหมุนเวียนไม่สะดวกหรือติดขัด เป็นเหตุให้ต้องเสียทรัพย์สินเงินทอง และเก็บเงินไม่อยู่ ข้อที่สาม หลีกเลี่ยงการวางตู้เย็นหันหน้าเข้าหาบันได หลายคนเลือกวางตู้เย็นเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน เช่น เมื่อลงบันไดขึ้นบันไดก็เจอ สามารถหยิบจับอาหารได้อย่างสะดวกสบาย แต่แท้จริงแล้วควรหลีกเลี่ยงการวางตู้เย็นหันหน้าเข้าหาบันได เพราะอาจทำให้มีปัญหาเรื่องเงินได้ มีเหตุให้เสียทรัพย์บ่อยๆ เงินทองร่อยหรอ เก็บเงินไม่อยู่ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการวางตู้เย็นตรงกับห้องน้ำห้องส้วม เพราะตู้เย็นถือเป็นแหล่งของอาหารที่หล่อเลี้ยงร่างกาย เป็นความอุดมสมบูรณ์ของบ้าน แต่ห้องน้ำเป็นสถานที่รองรับของเสียและของสกปรก การวางตู้เย็นหันเข้าหาห้องน้ำจึงเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม เพราะทำให้อาหารการกินในบ้านขัดสน ทำมาค้าขายไม่ขึ้น เงินทองฝืดเคือง เกิดเหตุขัดข้องต่างๆ แม้กระทั่งวางตู้เย็นไว้บริเวณใต้ห้องน้ำ ก็ถือว่าไม่เหมาะสมเช่นกัน ข้อ ห้า ห้ามวางตู้เย็นไว้ในห้องนอน ตู้เย็นนั้นควรวางไว้ในห้องครัว หรือวางในห้องนั่งเล่นก็ได้ แต่ไม่ควรวางไว้ในห้องนอน เพราะความร้อนที่ตู้เย็นระบายออกมา รวมถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของตู้เย็น อาจจะไปรบกวนการนอนหลับพักผ่อนของคุณ ส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ อีกทั้งมีความเชื่อว่าอาจเป็นอุปสรรคขัดขวางโอกาสความก้าวหน้าและความสำเร็จในหน้าที่การงาน ข้อที่ หก ไม่ควรวางของบนตู้เย็น โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อาทิเช่น เตาอบ เตาไมโครเวฟ และอื่นๆ เพราะนอกจากจะมีผลต่อระบบระบายความร้อนของตู้เย็นแล้ว ทางฮวงจุ้ยถือว่าสิ่งของเหล่านี้จะไปขัดการไหลเวียนของกระแสลมที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องสุขภาพด้วย ข้อที่ เจ็ด ควรหลีกเลี่ยงการนำตู้เย็นสีแดงมาใช้ในครัว เพราะสีแดงจัดอยู่ในกลุ่มธาตุไฟ จะส่งผลให้เกิดความขัดแย้ง บ้านเรือนไม่สงบสุข ส่วนตู้เย็นที่ถูกโฉลกคือสีขาวและสีเงิน ซึ่งสีทั้งสองนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และสุขลักษณะที่ดี นอกจากนี้ยังสามารถใช้สีเบจและสีมุกที่จัดอยู่ในกลุ่มของธาตุดินมาใช้ในห้องครัวได้เช่นกันค่ะข้อที่ แปด ไม่ควรปล่อยให้ตู้เย็นว่าง เพราะตู้เย็นเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และสภาพทางการเงินของคนในบ้าน แต่ในทางกลับกันก็ไม่ควรซื้ออาหารมายัดจนเต็มตู้จนมองไม่เห็นนะคะ เพราะจะทำให้พลังชีไม่หมุนเวียน และข้อสุดท้ายคือข้อ เก้า ควรจัดตู้เย็นให้มองเห็นสิ่งต่างๆภายในได้ง่าย หยิบจับสะดวก รักษาความสะอาดของตู้เย็นอยู่สม่ำเสมอ หมั่นเช็ดชั้นวางของช่องแช่แข็ง และลิ้นชัก ระวังอย่าให้มีกลิ่นเหม็น และอย่าให้มีของเน่าเสีย หรือของหมดอายุอยู่ภายในตู้เย็น ทั้งนี้การจัดวางและการเลือกสีตู้เย็นตามหลักฮวงจุ้ย ทุกท่านอาจนำไปปรับใช้กันดูนะคะ เลือกเอาที่ท่านสะดวกและตรงสุขลักษณะ เพื่อสุขภาพและสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นภายในบ้านของท่านเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโฮมทาวน์มากนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แชร์ประสบการณ์ แสดงความคิดเห็น บอกเพื่อนๆและแอดมินให้ทราบด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปต่อๆไป รีบกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ